ดีมากเลยอ่ะ
ยางคอนโดออกดี
ออกดียางเขาออกดี
มีดเดียวใช่ไหม
ใช่
มีดเดียว
เต็มโปะเลยค่ะ
อืม
สวัสดีครับผมเม่งไทยเอเวอเรสต์นะครับ สาขาอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรเนาะ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมลูกค้าเนาะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 โอเคพี่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อย
น้ำชื่อน้ำจ้ะ
พี่น้ำ บ้าน
บ้านโนนแดง
นนแดง ตำบล
ตำบลส้มผอ
อำเภอ
อำเภอไทยเจริญ
จังหวัดยโสธรเนาะ
จังหวัด
มา เป็นยังไงบ้างพี่ใช้ปีนี้ปีที่ 3 แล้วสำหรับ
อืม
ยางพารา
ดีมากเลยอ่ะ
ยางคอนโดออกดี
ออกดียางเขาออกดี
อันนี้นี่เป็นถ้วยเปล่า
อืม
มีดเดียวใช่ไหม
ใช่
มีดเดียว
เต็มโปะเลยค่ะ
อืม
เป็นมีด เป็นมีดเดียว
อืม
ดูที่เหลือ
อันนี้ยางกี่มีดแล้วคะพี่น้ำ
หกมีดจ้ะ
ยาง 6มีด
6มีดเนาะ
พร้อมขาย
อ่าฮะ
ดินก็จะดี
ดินก็ดีไส้เดือนเต็มเลย
ออกดี
ออกดี ยางเปอร์เซ็นต์ดียางข้น
เปอร์เซ็นต์ดี ยางข้น
อ๋อพี่เขาใช้มา3 ปีแล้วเนาะ
ปีนี้ปีที่ 3 แล้ว
อ่าฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนจากไหน <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนปุ๋ย
โอเคครับ
พี่น้ำได้แนะนำสวนข้างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดแถวเลยนี่
สุดแถว
ไปนี่
สองสามสวนเนี่ยแหละ
เนี่ยต่อไปเนี่ย 2 สวน 3 สวนเนี่ย มีแต่ยางคอนโด
อือฮึเดี๋ยวเราเดินไปดูต้น
ไป
นี่ต้นยังไม่ได้หยอดกด
ยัง
ยังไม่ได้หยดกดนี่ถ้วยมีดเดียว
อ๋ออันนี้ก็เต็มเกือบเต็มโปะเลยนะคะ
นิดเดียวนี่ดูดิเห็นไหม เดียว
เกือบเต็มโปะเลย
เต็มเลย ดี
จ้ะ
โอเคครับ สุดท้ายแล้วพี่น้ำอยากฝากอะไรกับเกษตรกรที่ดูอยู่บ้าง
อยากให้เปลี่ยนมาใช้มั่งของธรรมชาติมั่งอย่าไปเล่นเคมีเยอะ
ครับ
พอเล่นเคมีเยอะนี่ดินก็ไม่ดี
ครับ
ยางก็ออกแต่ทีแรกพอละนานๆไม่ค่อยออก
ตัวนี้คือออกเสมอยืนพื้นเลยออกเรื่อยๆเนาะพี่เนาะโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้ำมากเลยครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ